สวัสดีครับพ่อผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 356 นะครับเป็นเรื่องนะครับฟ้องหย่าละทิ้งร้าง 1 ปีมีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ คำถามก็คือฟ้องหย่าละทิ้งร้าง 1 ปีมีหลักเกณฑ์อย่างไรเคยพูดกันไปแล้วนะครับแต่จะมาพูดให้ฟังหลายๆรอบนะครับจะได้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับว่าการฟ้องหย่าละทิ้งร้างเนี่ยมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 วงเล็บ 4 ทับ วงเล็บ 4 นะครับเป็นเรื่องเหตุฟ้องหย่านะครับ กรณีสามีหรือภรรยาจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกิน 1 ปีอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ฟ้องหย่าได้นะครับอันนี้คือมาตรา 1516 วงเล็บ 4 นะครับ จะพูดในเรื่องของการฟ้องหย่าละทิ้งร้าง 1 ปีอย่างเดียวนะครับมีองค์ประกอบก็คือ การละทิ้งร้างเนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ มีเจตนานะครับ ละ ทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปโดยไม่ ประสงค์ที่จะอยู่ร่วมกินกันฉันสามีภรรยาจึงได้ละทิ้งร้างไป หาใช่เป็นการละทิ้งร้างเพราะมีเหตุจำเป็นหรือมีเหตุอันสมควรไม่นะครับอันนี้เป็น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1292/2558 ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2558 นะครับ ตัวอย่างที่ไม่ถือว่าเป็นการละทิ้งร้างนะครับเช่นนะครับ สามีไปทำงานต่างประเทศแต่กลับมาเยี่ยมภรรยาและบุตรทุกปีนะครับไม่ถือว่าเป็นการจงใจละทิ้งร้างนะครับหรือมีการละทิ้งร้างเนื่องจากไปประกอบอาชีพเหตุผลในการประกอบอาชีพนะครับ หรือกรณีที่ ตัวภรรยานะครับหรือตัวสามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่ง ไปคบหา หรือมีความสัมพันธ์กับผู้ชายหรือผู้หญิงคนใหม่โดยที่อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้ คบหาแฟนใหม่ด้วยเอาง่ายๆคือ อยู่ด้วยกันสองคนนะครับต่อมาฝ่ายผู้หญิงนะครับ หรือฝ่ายผู้ชายนะครับไปคบหากับผู้ชายคนใหม่ หรือหญิงชู้นะครับกรณีเช่นนี้เนี่ย ตัวที่แยกออกไปคบหากับ ผู้หญิงชู้หรือชายชู้เนี่ยจะกลับมาฟ้องภรรยาเก่า ไม่ได้นะครับหรือผู้ชายที่เคยจดทะเบียนสมรสไม่ได้ นะครับเพราะว่ากรณีเช่นนี้เนี่ย อีกฝ่ายหนึ่ง เขายังรอคอยอยู่ที่บ้านนะครับ ตัวท่านเองต่างหากที่เป็นฝ่าย จงใจละทิ้งร้าง เขา ออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่พบเจอกันบ่อยๆ ในส่วนที่เกี่ยวกับการละทิ้งร้าง หรือกรณีที่มีการปิดประตูบ้านนะครับ ไม่ให้เข้าบ้านนะครับ คนที่เข้าบ้านไม่ได้ก็สามารถที่จะมาฟ้องหย่าเพราะคนนี้จงใจละทิ้งร้างได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆคือภรรยาปิดประตูบ้านสามีเข้าบ้านไม่ได้ภรรยาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเข้าบ้านนะครับ ถ้าไม่เอาเงินมาให้นะครับ หรือแกชอบทำร้ายฉันชอบ ดื่มสุราชอบทำร้ายบุตรก็เลยไม่ให้เข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูเหตุผลในการที่ว่าเขาไม่ให้เข้าบ้านว่ามีเหตุผล จงใจละทิ้งร้างหรือไม่ ถ้ามีเหตุอันสมควร เช่น ตัวสามีนะครับเมาสุราดื่มทุกวันและชอบทำร้ายร่างกายบุตรและภรรยา อันนี้สามีจะมาฟ้องว่าภรรยาจงใจละทิ้งร้างเกิน1ปีไม่ได้ เพราะเขาปิดประตูโดยมีเหตุ อันสมควรนะครับ แต่ถ้าไม่มีเหตุสมควรอยู่ดีไม่ให้เข้าบ้านแน่นอนนะครับว่าตัวสามีสามารถกลับมาฟ้องเมื่อครบ1ปีได้นะครับ ฟ้องหย่าภรรยาได้ โดยอ้างเหตุละทิ้งร้างนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับสำหรับเรื่องการฟ้องหย่าเพราะละทิ้งร้างเกิน1ปี ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยในทางปฏิบัติที่ศาลนะครับ ส่วนเอกสารที่ต้องใช้แน่นอนว่าเป็นทะเบียนสมรสนะครับ สูติบัตรบุตร ทะเบียนบ้านนะครับ ใบเปลี่ยนชื่อ เอกสารสินสมรส ภาพถ่าย ในวันเกิดเหตุ นะครับ ว่าเป็นเหตุหย่าหรือทะเบียนบ้านอยู่แยกกัน มีพยานบุคคลไหมนะครับ หลักฐานการโอนเงิน ค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับ ค่าเทอม รูปถ่ายครอบครัว อันนี้ก็เป็นพวกเอกสารที่ฟ้องหย่า เบื้องต้นโดยทั่วไปนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ 356 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ